ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraftpe Pocket เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสาม ไป ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์
ผมกินบ้างนะ
ตัวเต็มนะครับ นะครับ เขียวเขียวงับ โอ้โหมีคนเก็บเสียง นะครับ
ไม่เล่นอะไรครับ
เล่นกันนะพี่โอครับทำอะไรครับพี่โอ้นี่อยู่กับใครบ้างเนี่ย
ตัวที ชักว่าวอยู่ครับ
ใช่ป่ะ เอาไหมครับก็ไม่มีอะไรมากนะว่าเป็นตัวเต็มนะบิวก็หายไปแล้ว
อ้าว
ไม่มีอะไรมากไก่ทำอะไรอยู่
กูก็ได้แม่ครับมึงแค่จะถามแล้วดูดิ
เอาไก่
อะไรอ่ะ
ก่อนเล่นไหมครับไก่ไปทำอะไรในห้องน้ำ
เฮ้ยมัวละมัวละ เฮียมัว
อ้าวหวยกูแพ้
โอ้สงสาร เอ้ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูนะว่าเขาแก้บงแก้บั๊กอะไรบ้างนะนะครับ ตื่นดึงตื่นดึงตื่น โอ้โอ้โอ้ เอาอะไรดีเล่นอะไรดีปั๊บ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 
ว่าเศรษฐีเกมภาพสวยขึ้น
เออว่าจะเล่นอยู่เล่นดีไหม
ใครถามไก่
เล่นได้ไหมบอส สนุกไม่ใช่มาเช็ดเสื้อกูเลย เพิ่งซักไปวันเข้าลูกเสือเองมึงจะเอาอะไรมาก
ต้องตลกไหมไก่
อะไรใครให้มึงตลกเหรอเฮ้ยมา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  นี่ โอม เป็นไงเวลามันเป็นครีเอทีฟใช่ไหมพอมึงกลับมาของที่ตรงนี้จะอยู่ครบเลยไหม
มึงเคยบอกแล้วเนี่ย
บอกแล้วเหรอ
อืม
บิวเจ็ดปะ บิวบอกไง
บอกเธอบอกว่าของไม่หายฮะ
อือ ว้าวดีเนาะ
ไม่ไหนไป Ender Dragon
นะครับ เอออยากไปเหมือนกันว่ะ
ไม่ไหนไป Ender แล้ว
อยากไปเหมือนกันนะ ยังไปไม่ได้เลย โอ้ร้อยเออเอาเข้าไปเออเออ
ใช่แต่อาทิตย์หน้าไก่
อะไรอาทิตย์หน้า เกมเศรษฐีรีวิวบ้างไหมวะเอาไหมด่าใหม่ก็มาเนาะ แคทลงไม่เดียวนะแล้วก็ไปจบคลิปไปครับเพราะผมไม่ได้เจอนานแล้ว
เหรอไก่
อืม
ไก่นี่เห็นอะไรไหม
เฮ้ย เห็นอะไร โอ้ มินเนี่ยน มันคือมินเนี่ยน
ใครไม่รู้กู จำไม่ได้
ใครวะ
มินเนี่ยนกูเงียนเลย
มินเนี่ยน แล้วก็ขอกลับคลิปนี้ครับแล้วก็
อะไรจบแล้วเหรอ
จบแล้วมันไม่มีอะไรมากก็เต็ม ครับเนาะ
เออใหม่ๆมั้ง
มีอะไรใหม่บาง
อืม
มีอะไรมาใหม่ๆมั้ง
กาย
ก็ไปมีเลยนะครับ ก็ศูนย์จุดสี่วิวหนึ่งก็พาไปหมดแล้วใช่ไหมล่ะเออ มีอะไรใหม่ก็แก้บั๊กเนี่ยเออก็กระตุกนิดหน่อยของกูอ่ะโอ้ยไม่ได้
อมเอ้ยเลยนะ
มาบอสเอ้ย อ่ะก็ขอขอกล่าวจบคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
อะไรไก่
ครับ มาลงอะไรกัน